ไอ้มิวมาแล้วนี่วะ
มาแล้ว
เย็ด
ชื่อเพื่อนนะมิวใครวะไอ
อันนี้
เอฟเหรอ
ไอดีแท้ปะ
เออเอฟเอฟเพื่อนเพื่อนแท้แท้แท้
โอเคเกินไป
มึงเดี๋ยว
เนี่ยมิว
แต่
เอา
อยู่ไหนวะ
ว่า
ไอ้ดิดมึงก็ใช้ไอพีเพื่อนไอ้สัตว์
แป๊บนึง
อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
แต่มันไม่ใช้แล้วไง
เอ้ยของผมซื้อครับ ไม่ของผมซื้อ
ไม่ใช่ของจริงไง
45 บาท
เปล่าฟุกไง
ของผม
นี่ไงมิวเห็น
ของผมฟรีครับ
นี่ไง
จะละจะละไอ้ ตั้งกูกินไงวะอ๋อได้ละ มาแล้ว
บ้าน คือไปเอาของของอยู่นี่นะของไม่ได้อยู่บ้านนะ
โอ้เป็นไง กดแล้วดู ไหนไหนไหน
ของมันอยู่เนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้าน
เป้าหมายวันนี้คือหาเพชรให้เจอครับ
เนี่ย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 
เราจะได้ไปนรกกันสักที
โอเคโอเค
กูดิเจอเพชรแล้วเย้
กูได้ เพิ่งมานี่ไปนรกกันเลยเหรอ โอ้ยใครเลี้ยงหมาเต็มไปหมดเลย
มีสองคนอ่ะกูกับฟุก
มีอยู่สองคนอะ เออไอ้ยี่นายลองของ
ต่อยเหรอ่ะ
<laughs>
ลุมกัดเด็กเนี่ย ต้องใส่ โอ้โหอ้วกนี่หว่า
โอเคเสียงเกมโคตรดัง
เล่นเกมใครวะ
มิวชายมั้งตึงตึงตึงอ่ะ
นี่วะของผม
ใช่ไหมเออ
ทำไมมันไม่เข้าหูฟังวะ
ตึงตึงตึงเดดบายป่ะเสียงเดดบาย
ตึ้งดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจ็ดบายมาจากไหนวะ
อืมทำมิวทำชุดเหล็กเอาเองนะ
ไป
เราวางเหล็กไว้กันบล็อกเหล็กอย่างนี้
แปด
เชี่ยของแบบหายเฮียเฮียเฮียใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวกูหาไปให้เนี่ยเหล็กเหล็กอะไรกูขุดได้จะชุดนึงละ
ไม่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  กูก็ลงกับมึงอะตอนนั้นไอ้เฮีย
เหมืองตันละเดี๋ยวไปหาเหมืองใหม่
มันมีทางไปอีกแต่เราไม่นี้หรือเปล่าไอ้ดิด
อืมกูว่ามันไปได้อีกแต่ว่าเราหลงอ่ะ
ใช่มันไปอีกเราลืมไอ้เฮียโอ้หลงลี่เฮียเราลง
นั่นแหละ
ลงเคย
ไปซะ เชี่ยอาหารแม่งหมดว่ะต้องทำฟาร์มหน่อยดิกูว่า
เออ กูมีแผนจะทำฟาร์มไก่อยู่
ผมไป ผมไกลวะ
เออ
ต้อง
ฟาร์มไก่ย่างอ่ะเก็บไข่ไว้ให้กูเยอะๆไข่ไก่อ่ะไว้สักสองลังอ่ะ
เคลียร์
กูเก็บไว้อยู่แต่ไม่ถึงสองลัง
เอาสักสองลังอ่ะกำลังดี
โอ้ลังเดียวก็เมาแอแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไว้
อ๋อ
<laughs> ถ้าเมาแอร์ขวดเดียวกูก็ไปแล้ว
จะทำฟาร์มตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
ฟาร์มอะไรฟาร์มอะไรฟาร์มไก่อะนะ
ฟาร์มไก่อะทำข้างบนก็ได้มั้ง
ฟาร์มไก่มันตอนนี้ยังไม่พร้อมอ่ะต้องน่าจะเอาฟาร์มวัวฟาร์มอย่างอื่นก่อนดีกว่าคุยแล้ว
โอ้ฟาร์มวัวมันจะล่อมันยังไงอะ
ก็มีเชือกแล้วไง
อ๋อฟาง มีฟางอยู่ เออมีเชือกนี่หว่า
กูมีเชือกแล้วอันหนึ่ง
เออแล้วเชือกเมื่อวานที่มึงทำให้กูอะก็หายด้วยไอ้สัส
หยิบเชือกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร เรารวยอยู่แล้ว
รวยห่าเลยล่ะไอ้ไอ้นั้นน่ะอะไรนะที่หายากอะสลามไหมฮะ
เลยเฉย
สลามสลามกูมีสามแม่นายมีห้า
สลัมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ละ
เนี่ยสลามมีอยู่อ๋อนี่ไงเชือกจูง
ลำบอย
เผาเหล็กกัน
กลางคืนแล้วอะ
ใช่มืดแล้ว เอาไม้หมดเหรอใช่ปะ
เย็ด ไม้
ใช่ต้องตัดไม้ไม้หมดหมดไม้หมดไม้หมด
แต่ไอ้ฟุกขยันปลูกอยู่แหละต้นไม้อะ
ได้ได้จัดไป
ไม้หมดอ่ะไม้หมด
ไม้หมดอดไม่ได้
เนี่ยแต่กูปลูกต้นไม้เต็มเลยไม่ต้องห่วงหรอก
อุ้ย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  สวย
เฮียวันนี้กูจะได้เข้าไหมเนี่ยเฮีย
ที่นายมีปัญหาตลอดเลยไอ้สัส
เออเฮียจู่ๆก็มีปัญหาอย่างเงี้ยโวยแม่
บอกแล้วอย่าดูหนังโป๊เยอะ
ครบแล้ว
อืม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ขอได้เป็นที่อุ่น อ่ะ
เพิ่งจะได้รับความสำเร็จ ต้องไอ้นายอะเพิ่งจะได้รับไม้ใช่ไหม <laughs> ที่คนหาย
<laughs> ไอ้เหี้ย เข้าเกมมาตั้งนานแล้วแม่งเพิ่งมาได้รับ
เออเออแต่มันหาว่าเออมันเพิ่งเข้ามาแหละแต่แม่งหายเหี้ย
โอ้ยเหี้ยเจ้าซอมบี้โคตรเยอะ
ไปใช่เหรอ กลับบ้านกลับบ้าน
เปล่า
เอ้ยต้องทำอะไรวะถึงซอมบี้ไอจะมันจะเป็นคนอะ
อันนั้นต้องเป็นซอมบี้ซอมบี้ชาวบ้าน
ใช่ใช่กูรู้กูรู้
เออ
เออเออ ต้องทำไงวะ
ต้องใช้ ยาอ่อนแอมั้ง ยา weakness
อ่อนแอ
อ๋อยา
แล้วก็แอปเปิลทองหนึ่งลูก
ยาอายุวัฒนะ
เว็บทองด้วยวะ
ทำไงวะโยนใส่เหรอ
ฮะ
โยนใส่หรือไง
มึงเอายาโยนใส่ก่อนแล้วมึงก็เอาแอปเปิลทองไปคลิกขวาที่ตัวมัน
อืม
มันก็จะแดกแอปเปิลทองเข้าไป
ไม่ลองวะ
แต่ว่า
ยาทำยากใช่ไหม
ยามึงต้องไปนรกให้ได้ก่อน
ก็ไปได้อยู่แล้วเฮ้ยแต่เราไม่มีที่ขุดเหล็กนี่หว่าไอ้ยที่ขุดเพชรนี่หว่าไอ้สัตว์
แล้ว ใช่แล้วก็หาเอ้ยคือมันที่จริงมันไปได้เว้ยก็คือมึงต้องตักลาวามา10ถังแล้วก็วางเรียงเป็นประตู ไปเลยเมื่อไหร่เดี๋ยวทำให้ได้ถ้าแค่นั้นอ่ะ
เอาดิ
อ่ะเดี๋ยวทำให้เราแป๊บตัดอ้อยก่อนไล่อ้อย
อ้อย
แห้งเช้า
มันก็ร้องไห้เฮียจำได้
ร้องใส่บ่อยสัตว์
ต้องรีบแต่เราต้องรีบทำฟาร์มอะสัตว์แล้วไอ้เหี้ยเราขาดแคลนอาหารว่ะ
ใช่เราขาดแคลน
ขาดแคลนนะเปล่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ใช่นั้นเครื่องดนตรี
ขาดแคลนก็ต้องเป่าไม่ได้ดิ
พูด
เออว่ะ อุ๊ยลูกซอมบี้ลูกซอมบี้
ไปนรกไปเพื่ออะไรนะ ไปทำยาเอาอะไรจากนรกไว้ดิ
แท่งไฟอะไอตัวไฟอะไอเบสอะ
อ๋อ
แต่มึงจะเจอเบสได้มึงก็ต้องเจอปราสาทก่อน
โอ้โหแล้วยากด้วย
เอ้ยถ้ามึงฟุกมึงก็เจอได้อยู่แล้ว
ทะเลทรายอ่ะ
อ๋อ กูไม่ฟุกไง
มึงอะไม่มึงอะฟุก
กู PuditMC
มึงฟุก ชื่อเล่นมึงอะฟุก
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อัปป้า
เฮ้ยใครเจอบ่อลาวาตรงไหนบ้างวะจำได้ปะ
ยอดเลย
กูจำได้ในเมืองอะ
โอ้โหไม่เอาในเหมืองดิเอาบนบนดิ แบบที่เดินหาง่าย
ถ้ากูจูงวัวมาเงี้ยจะจูงข้ามน้ำได้ปะ
ได้ มั้งถ้าลองดูแต่หลักๆน่าจะได้อยู่แล้ว
ได้
วัวมึงไม่ต้องจูงข้ามน้ำหรอกนี่มึงมาจูงตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเยอะแยะวัว มีเหรอวะ
เอาไอสัตว์
ใจเย็นใจเย็น
จูงจนเชือกขาดเลย
เกิดเลย ขาดได้เหรอได้เหรอวะ
ไม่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 หลุดเชือกหลุดเชือกหลุด
หลุดหลุดหลุด
โอ้ยแม่ตัวเขียวๆเต็มเลย
เขาเรียกว่าแกะในฝูงหมาป่า
หมาป่าในฝูงแกะ
ไม่เนี่ยแกะในฝูงหมาป่าไม่เชื่อมาดูเนี่ย
<laughs>
แค่นี้ครับ
กลัวไว้เนี่ย โผล่มาเห่าหงหงอะ พ่อใครมาเนี่ยพ่อรู้ไหมเนี่ยหนูชอบกินมากเลยเนี่ยบอกเงี้ย
มึงพากเป็นข้าวเจ้าหมากวนตีนเลยนะไอ้สัตว์
นี่ อย่าออกไปข้างนอก นี่อย่าเล่นเด้อลูกเด้อเป็นเด็กดีเด้อ
เค ไม่เจอบ่อลาวาเลยวะคือกูต้องลงข้างล่างใช่ไหมเออลงก็ได้ โห โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมีเป็นฝูงเลยสัตว์
อะไรขึ้น
ผมออกมาหาบ่อลาวาผมเจอตัวประหลาดเต็มเลยครับโอ้
ว้า
โอ้อะโอ้อะโอ้อะ
ไอ้เหี้ยกูหลุด
แกะอยู่ไหนวะ ผมไม่โดนซะเลยอะ เฮ้ยเย็ดแม่
โอ้ย
ไอสัตว์ creeper อยู่บนหัวไอ้
โอ้ยเหี้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้มานี่ไม่ลงมา เออฟุกร้องฟุกร้อง
เชี่ย ออกแล้วออกแล้ว
ได้
ฟุกลากไปที่อื่น ลากไปที่อื่น
ไอ้เหี้ย เราเองเลย
ถอย
ได้คอนเทนต์วันนี้แล้วไอ้สัตว์
ไอ้ฟุกถอย ปื้มไอ้ตายว่ะเย้
ตาย สี่สามนัดตาย
แถวๆนี้แล้วกัน
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยอันนี้แม่ง
โอ้ยกูเกือบจมน้ำตายไม่รู้กด
ไม่
ไปปลาจะไปเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวน้อนแกะน้อนแกะเอาแอปเปิลล่อได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรเสียงอะไรเนี่ยไอ้ซอมบี้เฮ้ย วิ่งติดไฟ ซอมบี้ติดไฟ
ทำอะไรวะ
เฮ้ยติด อุ้ยติดติดติด
เกิดอะไรขึ้น
หายไม่โดนระเบิดมั่ว
เอ้า แกอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
เอ็น
ไอดิดอยู่ไหนเนี่ยมึงอะมึงทำตรงไหนอ่ะ
เอ็นนี่
กูทำข้างๆบ้านอะแต่ว่าก็ห่างจากบ้านมาหน่อย
ข้างๆบ้านไหนวะ
ตรงนั้นไง
ไหนวะ
ก็ตรงนั้นแหละ
อ๋อเห็นละ
นั่นแหละมันจะมี
ตรงนั้นเฮีย นี่ไง
กูหาทางขึ้นก่อนกูทำทางขึ้นไม่ได้ เยี่ยมาก็ออกบ่อย
ได้รับ
ไอ้เคแบบโอ้โหเขาอุ้ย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  ไอ้สัส
แกหา
ไปหาวัว
ใจหายแวบเลยเฮีย
ไก่เต็มเลยไอ้เหี้ยกูจะเป็นเกาอยู่แล้วกินแต่ไก่เนี่ย ไอ้เหี้ย
<laughs> ว่ากูต้อง กลับแปลเชือก
เฮ้ยเจอหมูว่ะ
เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยเอาหมูป่ะ
หมูเอาดิโอ้ย skeleton อย่ายิงกูเด้อไอ้สัส
สายจูงจูงได้กี่อันวะ
อันเดียวดิ
ตัวเดียว
ถ้าสมมติมีสองสายแบบจูงหลายๆอันได้ไหม
โอ้ย
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ก็มึงก็ต้องมีอีกมือหนึ่งอะ
อ๋อก็มีสองมือนี่นะ
ไอ้สัส แม่งยิงกูจังเลย
มีแต่น้องไปน้องเลย
เดี๋ยวไปยืมแครอทที่สวนกัน
เฮ้ยเจอแกะสองตัวแล้วกูหลงอ่ะ
ชิมิวออกนอกบ้านลงเด้อ แจ้งตำรวจเด้อแจ้งตำรวจหาตัว
ใจเย็นใจเย็น
ไก่ไก่ท่วมเลยอ่ะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วบ้าน
ใช่ไก่เต็มผมก็จะเป็นเกากัน
อืม เจอแกะสองตัวคุณลุงจับ เอ๊ะ เฮ้ยไม่อ๋อ ไม่มันไม่วิ่งให้อ่ะอาหารน้อยอ่ะใช่ปะ
ใช่อาหารเหลือ3
ใช่
ขีดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ถ้า
สวยเด้อ
เหลือ 3 ขีดอะหมด
โอเคผมกำลังกลับไปเติม
หมดก๊อกเลยอะ
อ่ะเกือบแล้วเราจะได้ไปนรกกันแล้วทุกคน
เดี๋ยวผมไป
อ๋อไอสัตว์
ลอกไก่ ลอกไก่ให้ นี่ไม่ไก่นี่มันดอกไม้ควาย
ล่อไก่เลยเหรอครับ
ใช่ใช่จะลอกเลย
เอาไอ้เหี้ยเชือกหลุดอีกแล้วอะไรวะไอ้สัตว์ใครมัดเชือกวะไม่แน่นเลยไอ้เหี้ยดิดมึงนี่เอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ยในเกมมันมัดได้ไหมล่ะไอ้สัส
มัดเชือกไม่แน่นนะ
เอ้ย
เฮ้ย
มาเร็วไอ้หมูเหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ตามพ่อมาลูก มามาโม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  กูได้หมูมาแล้วกูจะขังหมูไว้ในบ้านเลยเว้ย พวกมึงแค่นี้กันออกกันแล้วกัน เสร็จแล้วนี่ดิด
เออพร้อมละเดี๋ยวตกแต่งหน่อย
เนี่ยกูได้หมูมาแล้วเพื่อน เปิดบ้านไว้หน่อยดิจะเอาหมูเข้าไปในบ้านขังเอาไว้
ได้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 โอ้ยแกมันลงมา
เพื่อ
ไอ้แกฝากมาก่อนเข้ามาเร็ว
มานี่
หมูเข้าไปเข้ามาเข้ามา
มานี่
ใครเขาเอาเหล็กอะไรกูไปใช้หมดเลยวะ
เรียบร้อย
อ๋อนี่
เด็กไม่เคยใช้
เหล็กใช้เหี้ยเหล็กอยู่ในบล็อกไอ้ห่ามึงหลอนปะเนี่ย
ไม่ใช่มันปกติมันต้องเหลือเศษบางนี้นี่แม่งไม่เหลือเศษเลย
เศษอยู่ใครไม่รู้ว่ะ
ช่างแม่งกูได้ละ
เดี๋ยวกูไปเอาหมูมาอีกตัวหนึ่ง
เพื่อ
ต้องเอาหมูสองตัวเอ้าจะได้กันไงเหี้ย
<laughs>
ถามผู้ติดเอ้ย
โจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแก ตารางหนึ่งอันใช่ปะ